เอาพี่น้อง เป๊กจักหน่อย อย่าอ่อน อย่าอ่อน เอา ใส่มันเข้าไป โอ้ย สูตรเด็ด เก็บใส่คือเก่า แล้วก็บักนาวพี่น้อง นี่พี่น้อง สูตรเข้มพี่น้อง สูตรเข้มใส่ประมาณจักช้อนหนึ่ง นัวแล้วแต่มัก น้ำปลาเล็กน้อย ตามด้วยน้ำเชื่อม ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย รอบเดียวเท่านั้น
ว้าว
บ่แซ่บ ใส่บักนาวอีกพี่น้องเอ้ย อย่าหาเฮ็ดเด้ ตำแล้วบ่ซิม เนี่ย สิ่งที่ขาดบ่ได้ ขนมจีน เพราะว่าตำขนมจีนพี่น้อง เอาส่ำอิ่มแล้วอย่าใส่หลาย มันสิบ่เบิด อย่าตำแฮงเด้พี่น้อง เอาครกเดียวครกเดียวพอ ตำแฮงบ่ได้ มันสิเข้าตา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ ไป เฮาไปกินกัน